สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity นะครับ ตอนนี้นะครับโอ๊ตก็ กำลังถึงประเทศนอร์เวย์แล้วนะครับ ตอนนี้ก็บินต่ำลงเรื่อยๆเลยนะครับ เพราะว่าจะถึงที่อ่าประเทศ นอร์เวย์ที่เมืองหลวง นะครับ เมืองหลวงของประเทศนอร์เวย์ก็คือออสโลนะครับ เป็นสายการบินอ่า อาหรับเอมิเรตส์นะครับ ที่โอ๊ตใช้ในรอบนี้นะครับ ก็จะมองเห็นน่านฟ้านะครับ แล้วก็มีทุ่งหญ้า อ่าข้าวโอ๊ตนะครับหรือว่าข้าวบาเล่ แล้วก็มี ส่วนของทะเลว้าวเอียง อ่าเครื่องบินกำลังลงจอดนะครับ ก็เลยอ่าเอียงเอียงนิดหน่อยนะครับ อันนี้ขนาดเมืองหลวงนะครับของประเทศนอร์เวย์ก็มีป่าเขาลำเนาไพรนะครับ บ่งบอกได้ถึงความอุดมสมบูรณ์ของ อ่าประเทศนะครับ ในเมืองหลวงก็ไม่ได้มีตึก เยอะนะครับ บ้าน อ่าอาคารต่างๆก็อยู่ห่างๆกันนะครับ แต่ถ้าเป็นบางประเทศนะครับ ถ้าก่อนที่เราจะ loading อ่ะ มันจะเห็นแบบเป็นเมืองใหญ่นะครับ อืม อันนี้ยังเป็นภูเขาเยอะเลยนะครับ บินต่ำลงเรื่อยๆแล้วนะครับ ถึงแล้วเมืองหลวงนะครับ รู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อยนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นลักษณะบ้านของคน อ่า ที่ประเทศนอร์เวย์นะครับ เด็ก อ้าว เด็กทารกก็ ร้องกระจองงอแงนะครับ สวยมากนะครับ ยังมีทุ่งอ่า ทุ่งนา สีเหลืองๆนะครับ เพราะว่าฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลเก็บเกี่ยวนะคะ เพราะว่าเป็นฤดูร้อนนะครับ ยังเป็นฤดูร้อนของประเทศนอร์เวย์อยู่นะครับ อ่าบางจุดนะคะ บางที่ก็จะเป็นอ่าหญ้านะครับ คือก็จะมีการเกษตรแบบปลูกหญ้าเพื่อที่จะเลี้ยงวัวนมด้วยนะครับ ถึงแล้ว อ้าว ตับลอยนะครับ ว้าว ถึงแล้ว ภูเขาสวยมากเลยนะครับ ฟุฟ ว้าว โอก็จะรอเครื่องประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าๆที่จะไปอีกจังหวัดหนึ่งนะครับ เพราะว่าโอ๊ตไม่ได้มาที่เมืองหลวงหรือไม่ได้อยู่ที่ออสโลนะครับ โอ๊ตไปอยู่ที่จังหวัดหรือว่าเมืองเฮอร์เกซุนซึ่งเป็นภาคใต้ของประเทศนอร์เวย์นะครับ ซึ่งภาคใต้นะครับก็จะร้อนกว่า <coughs> อ่า ภาคเหนือหรือว่าภาคกลางของประเทศนอร์เวย์นะครับ ในส่วนของออสโลนั้นก็อยู่ประมาณกรุงเทพนะครับ อยู่ว่าอยู่ภาคกลางนะครับ อ่าเดี๋ยวก็จะเตรียมเอากระเป๋าลงนะครับ ก็มีโอเวอร์โค้ทมาด้วยนะครับ โอ๊ตพกเสื้อกันหนาวมาเป็นโอเวอร์โค้ทตัวเดียวนะครับ ถ้าขาดเหลืออะไรก็ต้องยืม <laughs> ของเพื่อนนะครับ
سيداتي سادتي، مرحبا بكم في
ดูท่าทางแดดร้อนแรงๆแบบนี้แล้ว
أوسلو. التوقيت المحلي يشير إلى الساعة الثانية عشرة زوالا وخمسة وثلاثون دقيقة، ودرجة الحرارة الخارجية ثلاثة عشر درجة مئوية.
อุณหภูมิ น่าจะ ไม่หนาวจน เกินไปนะครับ
إذا كنتم ستواصلون سفركم على رحلة داخلية وتم فحص حقائبكم إلى وجهتكم النهائية، فلن تحتاجوا إلى استلامها عند وصولكم أوسلو. ستنقل إلى الوجهة النهائية. يرجى اتباع اللافتات الخاصة بمواصلة رحلات محلية
กัปตันเรือน่าจะพูดเป็น ภาษาอาหรับนะครับ
بجوار بوابة دي اثنين، حيث ستعبرون البوابات للتخليص الجمركي.
และเดี๋ยวก็จะมีเวอร์ชั่น
إذا كان بطبيعتكم حيوانات أليفة وأسلحة نارية يجب عليكم التخليص الجمركي في مطار أوسلو.
ภาษาอังกฤษ ต่อเลย เพื่อที่จะ ให้เข้าใจตรงกันนะครับ
نشكركم لسفركم مع طيران الإمارات بالتعاون مع الخطوط الجوية الماليزية وتنتظرون الرحلة آملين أن نكون في خدمتكم مرة أخرى في المستقبل.
O'clock in the afternoon, and the outside air temperature is thirteen degrees Celsius. For your comfort, but mainly your safety, please remain seated with your seatbelt fastened until the aircraft comes to a complete stop and the seatbelt sign is switched off. For those of you who would like to use your mobile phones, it is now safe to do so. If you are transferring to another transfer next to gate D two, where you will enter the gate to clear customs.
อ่า อืม
If you are traveling with pets or firearms, you must clear customs at Oslo Airport. On behalf of Captain Arnie, First Officer Philip, and the rest of your team, this is your Purser Delia. I do hope you've enjoyed your flight with us and we look forward to seeing you again on board soon.
ของโอ๊ต นะครับไม่ ต้องรับกระเป๋า นะครับ เพราะว่า
Thank you and good afternoon.
จะเป็นการบริการของอาหรับเอมิเรตส์ที่ อ่า แม้ว่าจะเปลี่ยนเปลี่ยนเครื่องหลายๆรอบนะครับ ก็ อ่า รอรับกระเป๋าที่ปลายทางได้เลยนะครับ เป็นการบริการพิเศษนะครับ คือโอ๊ตก็ตั้งแต่เดินทางมาโอ๊ตไม่เคยเปลี่ยน เปลี่ยนเครื่องนะครับ โอ๊ตไม่เคยรับกระเป๋าที่ loading ในระหว่างการเปลี่ยนเครื่องเลยนะครับ เพราะว่าเป็นบริการเสริมของสายการบินนะครับ ที่ อ่า พนักงานเขาจะย้ายกระเป๋าให้เราในแต่ละลำนะครับ ก็ไปรับเอาที่ปลายทางเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการบริการที่ดีเยี่ยมนะครับสนามบินที่อัมสเตอร์ดัมนะคะ จะเป็นสนาม สนามบินที่สวยงามแล้วก็กว้างใหญ่นะครับ แต่นอร์เวย์ก็ไม่แพ้กันนะครับ สนามบินของแต่ละประเทศนะครับ ก็จะมีความแตกต่างกันนะครับ มีเอกลักษณ์นะครับแต่โอ๊ตไม่ได้ขึ้นที่ อ่า สนามบินสุวรรณภูมินะครับ จริงๆแล้วสนามบินสุวรรณภูมิก็
Cabin crew, prepare all doors and cross-check.
สวยงามไม่แพ้ที่ใดในโลกเช่นเดียวกันนะครับ ห้องน้ำ